วันนี้เรามาทำการบ้านแคลข้อที่หนึ่งกันนะครับ จากลิมิตเขาให้ x กำลังสองลบหนึ่งส่วนด้วย x บวกสามเมื่อ x เข้าจะใกล้ห้าแล้วก็มา take ลิมิตเข้ากันเลยนะครับ ได้ลิมิต x กำลังสองเมื่อ x เข้าใกล้ห้าแล้วก็เอาลบเข้ามาใส่แล้วก็ take ลิมิตเข้าไปครับเป็นลิมิตหนึ่งเมื่อ x เข้าใกล้ห้าแล้วก็ส่วนเข้าไปครับ
โรลลิ่ง
แล้วก็ take ลิมิตเข้าไปครับลิมิต x เมื่อ x เข้าใกล้ห้าแล้วบวกก็ลิมิต take เข้าไปอีกสามเมื่อ x เข้าใกล้ห้าเราก็จะได้ออกมา
ของปลอม
ได้ห้ายกกำลังสอง
ปลอมไม่ซื้อหรอก
ลบหนึ่งส่วนด้วยห้าบวกสามก็ได้เท่ากับยี่สิบห้าลบหนึ่งส่วนด้วยแปดเท่ากับยี่สิบสี่ส่วนด้วยแปดคำตอบสาม